มาดูเรื่องของการใส่ใจเกี่ยวกับสุขภาพกันหน่อยสิ่งสำคัญที่สุดเริ่มต้นจากการรับประทานอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญค่ะ ทางด้านของสาธารณสุขได้ร่วมกับองค์กรเอกชนร่วมกันชวนผู้ประกอบการไทยนะคะ สร้างมาตรฐานอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใส่ใจสุขภาพผู้บริโภคมากขึ้น หนึ่งในแนวทางเสริมสร้างให้ผู้ประกอบการไทยผลิตสินค้าและสร้างผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณค่าทางโภชนาการ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ทางคุณอารยะโรจนะวานิชากร ได้กล่าวถึงทิศทางอาหารสุขภาพกับไลฟ์สไตล์นะคะ ผู้บริโภคว่าหลังจากเผชิญกับสถานการณ์โควิด-19 ผู้คนก็จะเน้นใส่ใจสุขภาพเนี่ยมากขึ้น ก็ส่งผลให้สินค้าด้านสุขภาพมีอัตราการขยายตัว อัตราการขยายตัวก็มากขึ้น ประกอบกับทางสาธารณสุขก็ยังให้ความสำคัญกับการลดการเกิดโรคในกลุ่มไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ อย่างเช่น โรคเบาหวาน มะเร็ง ไต เรื้อรัง โรคอ้วนลงพุง จึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ปรับสูตรอาหารที่มันหวาน มันหรือเค็มเกินไป แล้วก็เน้นใส่ใจดูแลสุขภาพของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ทางด้านของ Central Lab Thai ค่ะ เปิดห้องปฏิบัติการสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ เพื่อสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การจัดทำฉลากอาหาร และอายุผลิตภัณฑ์ เพื่อช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้ามากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ นะคะ ก็มีการใส่ใจแล้วก็นี่คือหนึ่งในแนวทางเสริมสร้างให้ผู้ประกอบการของไทยผลิตสินค้าแล้วก็สร้างสินค้าให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ อืมใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ดีกับทางด้านผู้บริโภคเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ